อันอันเป็นเด็กน่ารักก้าวขาชุบฉับทำงานขันแข็ง ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยไม่เมื่อยไม่ล้าเสร็จงานลันลากินข้าวสองจานเฮ้
นิยายเรื่องมีใครรู้ไหมว่าพ่อแม่ของอันอันอยู่ไหน เขียนโดยหว่างลี่อิง จัดทำ Ebook ครั้งแรกกันยายน 2567 สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับเพิ่มเติม พ.ศ. 2558 ห้ามไม่ให้ผู้ใดทำซ้ำ ดัดแปลง จัดพิมพ์ จัดจำหน่าย และเผยแพร่ลงโซเชียล ไม่ว่าเนื้อหาทั้งหมดหรือบางส่วนในรูปแบบหนังสือหรือ Ebook กระทั่งไฟล์เสียงโดยไม่ได้รับอนุญาต ภาพปกโดยเรจังครับ จัดอาร์ต เขียนไขรัก คำเตือน นิยายเรื่องนี้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย บทที่ 16 ขายเห็ดแล้ว
ชะอุย
ไปซานถึงกับชะงักเมื่อโดนเจ้าหนูน้อยจอมเขี้ยวลากดินสวนกลับ อันอันสู้กลับพร้อมเอาเรื่องอย่ามาเอาเปรียบเด็กน้อยน่ารักอย่างอันอันเชียวนะ
ใจเย็นๆก่อน เจ้าอย่าเพิ่งวู่วามเช่นนั้น เจ้าลองเสนอราคามาให้ดีหรือไม่
ท่ามกลางการตกลงซื้อขายกันอย่างดุเดือด มีผู้เฒ่าหายกุ้ยหัวเราะชอบใจกับตงฟังที่เห็นท่าทางเอาเรื่องแล้วมีความต่างจากเจ้าหนูน้อยที่เมื่อกี้แบ่งเห็ดให้แม่นางหนีฮวาโดยสิ้นเชิงทั้งยังไม่ยอมโดนกดขี่อีกต่างหากเห็นแบบนี้เขาก็สบายใจที่นางจะได้ไม่โดนเอาเปรียบต้นละ3 ตำลึง500อีแปะ อันอันพูดบ้าง
2 ตำลึง
ไปซานต่อรองอีกครั้ง3 ตำลึงอันอันสู้ต่อใบหน้าเจ้าหนูน้อยเคร่งเครียดแววตามุ่งมั่นไม่ยอมแพ้แต่เดี๋ยวนะทำไมยิ่งต่อรองราคายิ่งเพิ่มขึ้นล่ะนี่มันการค้าแบบใดกันไปซานที่ไม่เข้าใจจึงถามขึ้น
อันอัน เจ้าต่อรองราคาอย่างไร ราคาถึงยังเพิ่ม ทั้งที่มันควรจะลด
ใครบอกว่าอันอันจะยอมรับราคาที่ถูกกว่าล่ะเห็ดนี่ไม่ใช่ของขึ้นทั่วไปนะหากไม่ใช่อันอันก็อาจจะไม่เจอก็ได้ในเมื่ออันอันเป็นคนโชคดีดังนั้นอันอันจะขายเท่าไหร่ก็ได้ หนูน้อยกอดอกเชิดหน้าขึ้นสูงชีเอ๋อบทยาไปด้วยฟังการเสนอราคาที่แสนดุเดือดก็ยิ่งสนุกบทยาทีทีรอคอยว่าผู้ใดจะเป็นฝ่ายชนะไปซานรู้สึกว่ายิ่งต่อรองราคายิ่งเพิ่มขึ้นดังนั้นเพื่อให้ได้ของที่สดใหม่และได้ตัวยาที่ดีดังนั้นจึงยอมตกลงที่3 ตำลึงก็ได้
ก็ได้3 ตำลึง
สุดท้ายอันอันก็ยิ้มกว้างออกมาพร้อมกับเปลี่ยนเสียงทันที
ท่านจอมโจรช่างเป็นคนจิตใจดี เช่นนั้นอันอันจะรีบเอาเห็ดมาให้ เดี๋ยวนี้เลยเจ้าค่ะ
อันอันเดินก้าวขาชุบฉับไปเอาเห็ดของตัวเองเมื่อนับแล้วพบว่ามี10ต้นก็30ตำลึงจึงเดินยิ้มมาด้วยใบหน้าที่แสนเบิกบานพร้อมกับยื่นเห็ดให้และรับถุงเงินมาถือเอาไว้ก่อนจะเดินไปนั่งนับกับฉีเอ๋อเหมือนเคย
อันอันจะแบ่งให้ฉีเอ๋อ10ตำลึงค่าที่ช่วยอันอันเก็บนะ
ขอบคุณขอรับพี่สาวชีเอ๋อเดินทางกับพี่สาวร่ำรวยแล้ว เด็กน้อยยิ้มส่งให้กับพี่สาวตนเองและเพิ่มแรงบดยาไปอีกจนยาบดละเอียดแล้วจึงส่งให้ท่านหมอหลวนไปซานคิ้วกระตุกตั้งแต่นางหนูผู้นี้แบ่งเงินให้เจ้าเด็กน้อยนั้นง่ายๆแต่กับเขารีดไถเก่งนัก
ข้าเสียรู้ให้เจ้าหนูน้อยแล้วแท้
เขาได้แต่บนจนเวลาผ่านไปอันอันเริ่มหิวข้าวแล้วและคิดว่าอาจจะต้องค้างที่นี่สักคืนเพราะเดินทางออกจากป่าตรงนี้ก็ใช้เวลาไหนจะต้องหาที่พักค้างคืนอีกจึงต้องหารือกับพี่ตองฟางเล็กน้อย
พี่ตองฟางเราค้างที่นี่สักคืนเถอะเสี่ยวอ้ายกับหนิวจือกำลังหาอาหารแถวๆนี้
ตองฟางไม่ขัดหนูน้อยอยู่แล้วแต่ขณะที่กำลังจะหาที่พักใต้ร่มไม้นอนนั้นนีฮวาจึงเดินมาเรียกผู้มีพระคุณอย่านอนเช่นนี้เลย ไปนอนพักที่บ้านข้าเถิดสามีข้าสร้างบ้านไว้ใหญ่โตพอให้พวกท่านนอนได้ทุกคน อันอันยิ้มให้ท่านนะจากนั้นจึงอาสาทำงานตอบแทน
ท่านนะเช่นนั้นอันอันจะทำความสะอาดบ้านจัดระเบียบให้นะเจ้าคะอันอันทำงานเก่งมาก
หนูน้อยอวยตัวเองพร้อมกับถกแขนเสื้ออยากทำงานเต็มแก่ ไม่ต้องไม่ต้องจะให้แขกทำความสะอาดได้อย่างไรกัน นีฮวารีบค้านแต่ทว่า
ชีเอ๋อเอาไม้กวาดมาเร็วเข้า
อันอันบอกน้องชายโดยที่ไม่ทันได้ฟังคำของเจ้าบ้านด้วยซ้ำตนเองนั้นเอาผ้าขึ้นผูกรอบศีรษะจากนั้นผูกแขนเสื้อไม่ให้รกรุงรังแล้วก็จัดการทำความสะอาดบ้านพร้อมกับร้องเพลงประจำตัว
อันอันเป็นเด็กน่ารักก้าวขาชุบฉับทำงานขันแข็ง ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยไม่เมื่อยไม่ล้าเสร็จงานลันลากินข้าวสองจานเฮ้
และเสียงนั้นทำให้คนทั้งชุมโจรออกมาทำงานไม่กล้าเกียจคร้านยิ่งคนที่มีวรยุทธ์เสียงเพลงของเด็กน้อยผู้นี้เขย่าประสาทจนไม่มีใครกล้านอนขี้เกียจเลยทีเดียวเด็กน้อยร่วมแรงขันแข็งจากนั้นบ้านที่ไม่เรียบร้อยนักของนีฮวาเพราะต้องเลี้ยงลูกจึงไม่มีเวลามากทั้งลูกยังป่วยบ่อยๆกลายเป็นบ้านที่น่าอยู่สะอาดสะอ้านในพริบตา ท่านนะอันอันกับน้องชายขอยืมถังไม้หน่อยนะเจ้าคะจะเอาไปซักผ้า นี่เอาไปเถอะไม่ต้องขอหรอกอันอันพยักหน้ายิ้มให้พร้อมกับชวนน้องชายไปซักผ้าที่ริมลำธารที่ไหลจากน้ำตกสองพี่น้องจูงมือกันไปเมื่อถึงน้ำตกก็รู้สึกว่าน่าเล่นจริงๆน้ำใสสะอาดจนเห็นหมู่ปลาที่แหวกว่ายชีเอ๋อรออันอันตรงนี้ก่อนนะอันอันจะไปเอาเจ้าเจียวมาเก็บน้ำเลยหลังจากซักผ้าเสร็จไปเถอะพี่สาวชีเอ๋อเฝ้ากองผ้านี้เอาไว้ให้ชีเอ๋อนั่งบนโขดหินไกลๆกับกองผ้าห่างออกไปมีพี่ป้าน้าอามาซักผ้าเช่นกันทำให้ชีเอ๋อมีเพื่อนไม่ได้นั่งอยู่ผู้เดียวพี่สาวไปไม่นานก็รีบกลับมาพร้อมกับเสื้อผ้าสำหรับเปลี่ยนชีเอ๋อลงไปเล่นน้ำรอก่อนอันอันซักผ้าครู่เดียวก็เสร็จแล้วเพราะไม่ค่อยค้างคืนเสื้อผ้าเอาไว้อันอันจึงซักไม่นานโดยชุดที่ซักมีแค่ชุดของชีเอ๋อหนึ่งชุดกับอันอันหนึ่งชุดฟองจากเม็ดที่ซักผ้าถูกทุบจนแตกแล้วตีขึ้นจนเป็นสีขาวจากนั้นอันอันก็ขยี้อย่างแรงจนเสื้อผ้าสะอาดแล้วก็ล้างน้ำบิดให้หมาดๆใส่ถังผ้าเอาไว้แล้วก็กระโดดลงน้ำเมื่อซักผ้าเสร็จชีเอ๋ออย่าไปเล่นลึกนะอาบน้ำตรงนี้ก็พออันอันเรียกน้องชายเพราะกลัวจะไปที่แอ่งน้ำลึกแล้วจะจมน้ำเอาได้แต่ทว่าน้องชายนอกจากไม่หันมาแล้วยังเหมือนกำลังดูอะไรอยู่สักอย่างจนคนเป็นพี่สาวต้องเดินไปดูด้วยความสงสัยชีเอ๋อทำอะไรเหรออันอันเดินไปใกล้ๆน้องชายจากนั้นก็ตาโตเมื่อเห็นปลาตัวใหญ่ปลานี่นา ใช่แล้วพี่สาวไม่สู้วันนี้เราจับปลาไปตุ๋นสมุนไพรดีหรือไม่ข้าเห็นสวนของท่านตาหมอหลวนมีสมุนไพรหลายอย่างอีกอย่างหน้าหนีฮาวาร่างกายดูเหมือนไม่แข็งแรงกินน้ำแกงปลาก็ไม่เลวชีเอ๋อออกความเห็นและเป็นสิ่งที่อันอันเห็นด้วยอย่างยิ่งเจ้าหนูน้อยสองพี่น้องช่วยกันจับปลาฝูงใหญ่ที่แหวกว่ายกันในลำธารจากนั้นได้ปลามา5ตัวใหญ่ๆแต่กลับทำให้คนที่ซักผ้าอยู่ตะลึงงันกับความสามารถในการจับปลาที่จับยากอย่างปลาแชฮื้อ นั่นเจ้าจับมันได้อย่างไร สตรีผู้หนึ่งยืนชี้อย่างตะลึงงันก็กวนน้ำให้เป็นวงกลมให้ปลาเวียนหัวจากนั้นอันอันก็จับขึ้นมาแบบนี้เจ้าค่ะหนูน้อยพูดเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนางเอากิ่งไม้เหนียวๆมาร้อยเหงือกปลาแล้วผูกเอาไว้กับต้นไม้ด้านบนจากนั้นอาบน้ำด้วยเจ้าเจียวให้สะอาดก่อนจะไปหลบเปลี่ยนเสื้อผ้าหลังโขดหินใหญ่ที่มีสองกองพิงกันตรงนั้นมีโพรงห้องให้อันอันได้เปลี่ยนชุดที่เปียกจากนั้นนำมาซักให้สะอาดแล้วก็ยกเอาไปตาก เด็กน้อยสองคนเดินกลับมายังบ้านของนีฮาวาอันอันเดินตรงไปยังราวตากผ้าแต่ชีเอ๋อตรงเข้าครัวพร้อมกับยกพวงปลาให้กับน้านีฮาวาดู ท่านน้าข้ากับพี่สาวจับปลาแชฮื้อได้ขอรับเอามาตุ๋นสมุนไพรกินกันเถอะ ท่านจะได้บำรุงร่างกายอีกด้วย นี่ฮวาที่เพิ่งเอาลูกเข้านอนหลับไปกำลังคิดว่าจะหุงข้าวและทำอาหารง่ายๆเลี้ยงแขกแต่กลับต้องหันมาอย่างตกใจ ปลาแชฮือหรือ ใช่ขอรับชีเอ๋อพูดเหมือนไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรเพราะตอนอยู่ที่จวนท่านพ่อเขาก็เคยแอบวิ่งเล่นริมน้ำแล้วจับปลากับสหายในตัวเมืองเช่นกันเพียงแต่ไม่ใช่ปลาชนิดนี้ ใครเป็นคนจับ พี่สาวกับชีเอ๋อเอง เด็กน้อยไม่รู้เลยว่าการจะจับปลาชนิดนี้ได้นั้นเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดในชุมโจรเพราะปลาชนิดนี้นอกจากตุ๋นบำรุงร่างกายอย่างดีแล้วสิ่งที่ยากกว่าคือมันจับยากมากน้อยครั้งจะมีคนจับได้เมื่อเทียบกับปลาชนิดอื่น เจ้าเก่งมาก นี่ฮวากล่าวอย่างอึ้งๆใบหน้าเมอลอยเดินเข้าครัวไปตุ๋นปลาอย่างงงงวยขนาดสามีข้ายังไม่เคยจับได้สักตัวเด็กสองคนนี้ต้องเก่งกาจเพียงใดถึงจับได้กันนะและเรื่องการจับปลาแชฮื้อก็ดังไปถึงหูหัวหน้าชุมโจรไปซานทันทีเมื่อเจ้าหนูน้อยจับปลาที่จับยากที่สุดของชุมโจรได้
นางเป็นผู้มีวรยุทธ์แก่กล้ากว่าพวกเจ้าหรือไง ทำไมนางจับได้ พวกเจ้าจับไม่ได้
แต่ท่านหัวหน้าก็ไม่เคยจับได้ไม่ใช่หรือขอรับลูกสมุนโจรเอ่ยขึ้นและก็ได้รับรังสีอำมหิตจากท่านหัวหน้าชุมโจรไปซานทันที
อันอันเป็นเด็กน่ารักก้าวขาชุบฉับทำงานขันแข็ง ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยไม่เมื่อยไม่ล้าเสร็จงานลันลากินข้าวสองจานเฮ้